สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6/6 ที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะคาบวิชาภาษาไทย พบกับครูแพรวนะคะ จากคาบที่แล้วที่เราได้เรียนเรื่องการอ่านแผนที่ไป วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านแผนภูมิ เนื้อหาสาระจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปที่ครูแพรวเตรียมมากันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความหมายของแผนภูมิกันก่อนเลยค่ะ แผนภูมิหมายถึง รูปภาพ หรือรูปเรขาคณิต ที่ใช้แทนขนาดของข้อมูลที่ใช้ในการนำเสนอข้อมูลทางสถิติ ซึ่งแผนภูมิก็จะมี 3 รูปแบบด้วยกันนะคะ ได้แก่ แผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่ง และแผนภูมิวงกลมนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็ได้มีตัวอย่างแผนภูมิทั้ง 3 แบบนี้ให้กับนักเรียนได้ดูกันค่ะ มาเริ่มที่ตัวอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างแผนภูมิรูปภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าแผนภูมินี้แสดงจำนวนผลไม้ต่างๆนะคะ ซึ่งส้มเขาก็จะใช้รูปส้ม มะม่วงเขาก็จะใช้รูปมะม่วง รูปองุ่น รูปสตรอเบอรี่ และรูปแอปเปิลนะคะ เพื่อทำให้เรามองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างของแผนภูมิแท่งนั่นเองค่ะ ซึ่งแผนภูมิแท่งก็มีลักษณะเป็นแท่งตรงนะคะ ซึ่งแต่ละแท่งก็จะมีสีเพื่อบอกนะคะว่าสีนั้นๆแทนด้วยอะไร อย่างตัวอย่างนะคะ สีน้ำเงินก็จะแทนจำนวนตุ๊กตาหมี สีแดงแทนจำนวนตุ๊กตาผ้าร่ม และสีเขียวแทนจำนวนพวงกุญแจนั่นเองค่ะ และตัวอย่างแผนภูมิอันสุดท้ายนะคะก็คือแผนภูมิวงกลมนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะแทนสีต่างๆ ด้วยอาชีพต่างๆนะคะ ซึ่งจากในตัวอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่น อาชีพค้าขายที่มีจำนวนประชากรที่ประกอบอาชีพนี้ถึง 20% หรือจะเป็นอาชีพรับจ้างที่แทนด้วยสีเหลือง มีจำนวนประชากรที่ประกอบอาชีพนี้ถึง 30% นั่นเองค่ะ และเมื่อเรารู้จักตัวอย่างของแผนภูมิรูปต่างๆแล้ว ทีนี้ครูแพรวจะพาทุกคนมาดูส่วนประกอบของแผนภูมิกันนะคะ ซึ่งส่วนประกอบของแผนภูมิก็ประกอบไปด้วย 2 อย่างเท่านั้นเอง ข้อแรกนะคะก็คือประกอบด้วยชื่อแผนภูมิ ทุกคนเห็นไหมคะในตัวอย่างนี้ ชื่อแผนภูมิคืออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ คือชื่อขยะรีไซเคิลจำแนกตามประเภทวัสดุนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีประเภทโลหะ แก้ว กระดาษ พลาสติก แล้วก็อื่นๆ เมื่อมีชื่อแผนภูมิแล้ว ต่อมาก็จะเป็นส่วนประกอบที่2นะคะ นั่นก็คือตัวแผนภูมินั่นเองค่ะ นักเรียนทุกคนดูตามลูกศรที่ครูแพรวชี้เลยนะ ซึ่งตัวอย่างที่ครูนำมานี้นะคะ ก็เป็นแผนภูมิรูปวงกลมนั่นเองค่ะ ลูกศรก็จะชี้ให้ดูภาพรวมเลยนะ ว่านี่คือตัวแผนภูมินั่นเอง เมื่อเรารู้จักส่วนประกอบของแผนภูมิแล้ว ต่อมาครูแพรวอยากจะมาลองทดสอบความรู้ของเด็กๆกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าจากตัวอย่างแผนภูมิแท่งที่ครูแพรวยกมาเนี่ย นักเรียนจะสามารถตอบคำถามกันได้ไหมนะ มาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ครูแพรวขอถามว่าแผนภูมิแท่งนี้แสดงอะไรคะ เฉลยค่ะ คือแสดงจำนวนนักเรียนชั้นป.6 ที่ชอบรับประทานผลไม้ชนิดต่างๆนั่นเอง ใครตอบถูกบ้างเอ่ย มาต่อกันที่คำถามข้อต่อมาเลย แล้วนักเรียนที่ชอบรับประทานแตงโมมีกี่คนคะ ดูจากในแผนภูมิเลย เฉลยนะคะ มี 18 คนนั่นเอง ใครตอบถูกบ้างเอ่ย และคำถามข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนที่ชอบรับประทานองุ่นมีมากกว่านักเรียนที่ชอบรับประทานลำไยกี่คนคะ คำถามข้อนี้ต้องใช้ความคิดนิดนึงนะ ดูเปรียบเทียบกันแล้วต้องเอามาทำอะไรกันเอ่ย เฉลยนะคะ 4 คนนั่นเองค่ะ โดยคิดจากอะไรคะ โดยคิดจากเอาจำนวนขององุ่นคือ 16 คนเนาะ ลบกับจำนวนของลำไยที่มี 12 คน ก็จะได้ผลต่างคือ 4 คน นั่นคือจำนวนนักเรียนที่ชอบรับประทานองุ่น มากกว่าลำไยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเนื้อหาสาระการเรียนรู้ เรื่องการอ่านแผนภูมิที่ครูแพรวได้นำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้ ครูแพรวก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องนะคะ ทีนี้ครูก็อยากจะให้นักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหาการอ่านแผนภูมิในหนังสือหน้า 147 นะคะ หรือถ้าหากใครที่ไม่มีหนังสือก็สามารถดูเนื้อหาสาระจากคลิปวิดีโอที่ครูแพรวได้ทำขึ้นได้เลยนะคะ และทีนี้ครูแพรวก็จะสั่งการบ้านนะคะ ให้นักเรียนไปทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 142 และหน้า 149 นะคะ มีแค่ 2 หน้านะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ครูแพรวก็ได้ถ่ายรูปโจทย์ แล้วก็ให้นักเรียนคัดลอกโจทย์ แล้วก็เขียนคำตอบใส่ลงในสมุดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คาบถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน